ผมอยากจะชวนเขาอะไปลอง shotgun ในช่องผมหน่อยดิ
เคลียร์ปืนเคลียร์
Yeah, let's do it.
Do you want it? Yeah. เขาบอกเอาซี่เอาซี่ลองดู
อ๋อ ว้าวไหนแอบ challenge ไหมผมว่าพี่ยิงแพ้ฝรั่งเขาปะล่ะ
เข้ามาเด้เข้ามาเด้ในโลกนี้กูไม่เคยแพ้ใคร
Stand by พี่เล่ EP นี้ไม่รู้จะทำอะไร
ทำอะไรดีวะ
เราขนปืนมาเยอะแยะมากมายเลย แต่เราไม่รู้จะเขาเรียกว่าให้ใครมาทดสอบปืนที่เรามีอยู่ดี
วันนี้เอา
คือทุกอย่างเนี่ยมันออกไปหมดแล้ว พี่เห็นฝรั่งคนนั้นไหม
อ่าฮะ
ถ้าสมมติว่าเราไปให้ฝรั่งต่างชาติมาลองปืนคุณปู่ก็บอก
ไม่ใช่แล้วเขายิงได้เปล่าไอ้บ้า
ไม่รู้เราก็สอนเขาดิ
สอนเขายิงเหรอ
พี่พูดภาษาอังกฤษได้ไหมล่ะ
ได้ดิ
ไหนพูดดิ
Hello
เฮ้ย
yeah okay
เฮ้ยเฮ้ย
you can understand ปังปังปัง
เฮ้ย ไม่ใช่เหรอ
yes
เอางี้นี่ FC วันนี้ผมจะ พา FA ไป ไม่เรียกว่าแกล้งดิเชิญฝรั่งมายิง
ชาวต่างชาติชาวต่างชาติ
shotgun หน้าด้านๆเลยนี่สดๆ
ไป
ตามสไตล์สาระแน
ไม่เขายิงอยู่เปล่าดูก่อน
ไม่รู้เดี๋ยวก็รู้
คนไหนวะแบงค์
ฮะนี่
คนไหนวะ
นี่ไงเขากำลังพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่
You speak Thai?
No, I cannot speak Thai.
No, I cannot speak Thai ได้นิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อยโอ้โหสำเนียงชัดเลย
โอเคนิดหน่อย ฮะ
ชัดเลยพี่ครับขออนุญาตครับผมแบงค์สาแนกันแล้วก็โอเล่ไซมอนกลาด
ชัดคือ ครับ
ค่ะ
ผมอยากจะชวนพี่เขาอะฮะไปอยู่ในคอนเทนต์รายการนะครับพี่ ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ Nice to meet you.
Nice to meet you.
Yeah, sorry, where you come from?
San Francisco.
อ้าวเว็บ
อ๋อ
อะไรวะ
ซานฟรานซิสโก
ที่อยู่ที่ไหน
อังกฤษเฮ้ย
อ๋อไม่ใช่ดิอเมริกา
อเมริกา
ผมอยากจะชวนเขาอะไปลอง
อันนี้ปื
shotgun ในช่องผมหน่อยดิพี่ชวนให้ผมหน่อยดิ
นเคลียร์ปืนเคลียร์
He say he want to invite you to shoot. Do you want to try? Do you want it?
Yeah, let's do it.
Yeah. เขาบอกเอาซี่เอาซี่ลองดู
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวเราไปดูให้พี่เขาไปดูปืนกับเราก่อนว่าเขาอยากยิงกระบอกไหน
ไปยิงเลยดีกว่า อ่ะนี่มาเลย Hello Mr. M come here come here
Come here.
here
You guys come prepared.
Yes, I'm ready.
Yes, yes.
เนี่ยเป็นปืนขนาด12 เกจที่อายุประมาณ70กว่าปี
I have one like this at home under my pillow.
ว้าวอ๋อ
It's this long.
เอาที่นู่นก็มีอย่างนี้เหรอ
อ๋อ
แต่ผมยาวมากนะของผมยาวมาก
ปืนหรือว่าอะไร
ไม่ต้องบอก
Like this right here.
อ๋อ เออให้ฝรั่งคนนี้ได้ไว้ให้ได้
วัดกันได้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยววัดกันได้เดี๋ยวก่อน
เอางี้ ไม่พูดพร่ำทำเพลง นี่ผมมีกระสุน2แบบมาให้ลองแต่ซาร่ากับอันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าฝรั่งเขาจะบอกว่าอันไหนนิ่มกว่ากันเอาตรงนั้นมันเปรียบเทียบกันไม่ได้หรอกลูกปลายกับลูกเก้าอ่ะไอ้เชี่ยต้องแรงกว่าอยู่แล้วแหละแต่จะดูดิว่าเขาคิดว่าอันไหนแรงกว่ากันมาเลย
วันนี้พิเศษนะฮะ
นี่
สอนโดยล่ามภาษามือ
โอเค โอเคไหน I think you can do.
นางรู้นางรู้นะ
Yep.
Feel comfortable.
Sure. Okay.
Comfortable.
Just a minute. Okay. You ready? You can shoot.
Okay.
Okay. Wow, nice. Wow.
Yeah.
เฮ้ยนี่เขาไม่เคยยิงปืนจริงๆเหรอเฮ้ยเขายิงได้
ยิงดีนะยิงโดนนะ
ยิงเอ้ยสองเป้าเลย
ยิงโดนนะสองเป้าเลยอันนี้
เห็นเลย
test อันนี้ test งั้นไปเอาตัวจริงมา
ตัวจริงเหรอ
โอเค
โอเค just a minute wait wait
ปืนพศอะไรครับผม
โอ้โหจำไม่ได้ครับเป็นคนปู่ปืนเดี๋ยวผมต้องไปดูอีกทีหนึ่งอ่ะมันไปอยู่ใน EP ที่ผมทำไว้แล้วแต่ผมจำไม่ได้มันเป็นซาวาดโมเดล 69R-H
อันนี้ก็คือจะทดสอบการยิงใช่ไหมฮะ
อันนี้ผมจะสาธิตให้พี่เขาดูก่อนคุณเจมส์เขาดูก่อนจับปืนยังไง grip ปืนยังไง หน่อย ว้าว
ไม่เล็ง
เฮ้ยผมว่าเขามีทักษะการยิงปืนเลยนะ พี่ผู้พี่แปลให้หน่อยผมว่าเขามีทักษะการยิงปืนเลยอ่ะผมว่าเขายิงปืนดีเลยนะ
He say he know how to shoot it.
ถ้า
I've done it before.
เขาบอกเขาเคยยิงมาก่อน
อ๋อ
ไม่ถ้าครั้งแรกยิงแบบนี้นะกูไปเล่นมีดดีกว่า
แต่นานมาแล้ว
เออ
จริงๆ
There's a gun range across <laughs> from where I live.
เขาบอกว่ามันมีสนามยิงปืน
อ่าฮะ
ตรงข้ามกับที่เขาอยู่
อ๋อ
เขาเคยยิงมาแล้ว10กว่าปีที่แล้ว
อ๋อ อ่าฮะ
อ๋อเป็น10 ปีที่แล้วโอ้แต่ก็
10 15ปี
นานแล้วไง
ยังโอเคอยู่นะ
เยอะ
กดพื้น ฐานก็ ยังโอเคอยู่
And my father and I used to shoot skeet.
อ๋อเขาบอกว่าเมื่อก่อนตอนที่เขาเด็กๆอ่ะ
Like this, boom, boom, boom.
ครับ
พ่อเขาออกไปยิงกับพ่อยิงไอ้ห่านอ่ะ
อือฮึ
ยิงห่าน
ที่นู่นให้ยิงได้
ในป่า อืมใช่
สัตว์ป่า
ใช่
อืม
ตอนเด็ก
เฮ้ยอย่างนั้นผมหาให้เขาแบบยิงตาม stage ดีกว่าว่าเออแบบ
อ่า
นัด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 อย่างเงี้ยเขาจะได้สนุก
โอเคเอ้ยได้ดิ
เสร็จปุ๊บแล้วเราก็หลอกให้เขาซื้อลูกให้เรายิง
ได้ดิ
เดี๋ยวไปดูผมจะให้เขาเนี่ยผมสอนแบบด้นสดเลยลูกซองเบเตอรี่ M2 ตัว speed ล่าสุดของพี่เล่จะให้พี่เจมส์คนนี้นะครับคุณเจมส์คนนี้เขาลองยิงแบบ IPSC แต่แบบสั้นๆช้าๆโดยที่มีผมเป็นคนจับโปรแล้วก็ดูแลเดี๋ยวไปดูเขายิงกันนี่เลย ที่บอกคุณเจมส์เมื่อกี้นี้เดี๋ยวให้ลองสัก4นัด5นัดพอเดี๋ยวเราให้เขาลอง แล้วก็ แอบ challenge ไหมผมว่าพี่ยิงแพ้ฝรั่งเขาปะล่ะ
เอามาเด้เข้ามาเด้ ไม่เคยแพ้ใครไม่เคยแพ้ใครในโลกนี้ใครชนะกูไปเรียกไปเลย
ผมมั่นใจนะครับฝรั่งคนนี้แดกพี่เขาแน่
ในโลกนี้กูไม่เคยแพ้ใคร
ยกเว้น
เมียเฮีย ถูกเสมอไอ้สัตว์
เจอเมื่อเช้าไปไง
กราบในรอเฮียอะไร เช้าแม่งตื่นมาแม่งยังไม่ทำกับข้าวให้กู
แล้วไงต่อ
ถีบได้สัตว์
ทีมอะไร
จักรยานไปซื้อแกงให้มันแดกอีก
ไป โอ้เรียบร้อย
ตลอดเลย
ไปเดี๋ยวเราไปดูคุณเจมส์ครับยิงเขาเรียกว่าเหมือนระบบ IPSC อ่ะแต่เดินยิงแบบเนิบๆเนิบๆพี่ผู้ครับเชิญคุณเจมส์มาเลยผมให้ยิง5นัด You see?
Ah, yeah.
Okay.
1, 2, 3.
1 2 3 move and here here five shot.
Okay.
ผมทำให้เขาดูครั้งหนึ่งก่อนดีกว่า โอเค you see.
Are you ready?
อะไรเนี่ย
นักกีฬาพร้อม Are you ready? Stand by.
Ah,
Yeah.
39.999.
Are you ready?
I'm ready.
Okay. Slowly first นะ Not fast, okay? Everything safety first.
Okay.
Stand by. ไหน Okay. Move.
And then run
Yeah.
over here.
Okay. ไหน Okay. If you finish a load and show clear. Show clear have it down. Okay. เวลา1871
I didn't know you were timing me.
Yep, timing. พี่เขาเก่งมากเลยนะ
I'm sure I can do it faster.
<laughs> ใช่ใช่แต่จริงๆแล้วคือมันต้องให้ยิงไปสักแป๊บนึงก่อน ใช่ แต่อันนี้เขายิงได้เลยเขาโอเคเลย
He said he can do it, but he want you to practice.
Oh, yeah.
เดี๋ยวเราไปดูพี่เล่กัน FC เราไปดูพี่เล่กัน เมื่อกี้นะฝรั่งคุณเจมส์เขายิงเอาไว้เท่าไหร่วะ18 นิดๆพี่แข่งกับเขาอะถ้าพี่ต่ำกว่า 18 พี่ชนะ
ได้
แต่ถ้าเกิน 18 พี่แพ้
ได้
คนแพ้เลี้ยงติดมัน
ไม่ใช่ปัญหา
ไม่ใช่ปัญหาของใคร
เดี๋ยวฝรั่งโดนกูแน่วันนี้
โดนแน่
มันมานานแล้วมันมานานแล้ว
มัน
ผมจะพลิกประวัติศาสตร์ให้ดู
ชนะฝรั่ง
ผมจะพลิกประวัติศาสตร์ให้ดู
อ่ะ load and make ready ครับ เปิดเข้า safe ดูครับจริงจังมากแดดร้อนจริง FC ถ้าไม่เชื่อเพื่อ FC แล้วตรงนะผมไม่มาถ่ายเนี่ย พร้อมนะครับ ฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวฟังเสียง pro timer นะครับ Are you ready? Stand by. เอ้ย อ้าวอ้าว If you finish อร่อย show clear ครับ เอ๊มีหนึ่งเป้านะครับ ไม่ล้มนะครับ
ไหนวะ
เดี๋ยวช่างภาพครับดูครับ ไม่ล้มหนึ่งเป้านะครับ
ใช่เหรอวะ
นี่ขวามือเป้าขวามือ
เฮ้ยโดนไปแล้ว
จริงๆอ่ะดูไม่ล้มครับ เรียบร้อย <laughs> สรุปอันนี้แพ้นะครับ
แพ้ก็แพ้แพ้ก็ยอม
แพ้นะครับ
แพ้ก็ยอม
ก็เนี่ยครับสรุปที่ผมสองคนไปสารแดชวนพี่ผู้แล้วก็พี่เจมมายิงนะครับพร้อมกับ challenge สรุปนะครับเอาตรงผมว่าพี่เล่แกล้งยิงไม่โดนจริงๆเขาโดนแหละใช่ไหมเขาแกล้งยิงไม่โดนแหละฮะ <laughs> ผมอุตส่าห์ออกตัวให้แล้วพี่ผู้เมื่อกี้ผม challenge กันเอาไว้เดี๋ยวเย็นนี้ผมเชิญพี่ไปกินข้าวร้านติดมันและนี่เลยครับก่อนที่ผมจะปิด EP ผมจะบอกว่าปืนนะฮะที่เราแข่งกันทั้งในประเทศและต่างประเทศระบบ IPSC หรือว่า IDPA ก็แล้วแต่แพ้ชนะมันคือพี่น้องกันหมดสปิริตนักกีฬามีกันทุกคน สองคน shake hand กันหน่อยครับ shake hand กันหน่อย โอ้โหเนี่ยฮะไม่ว่าจะชาติไหนครับแพ้คือแพ้ชนะคือชนะแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือมิตรภาพครับ EP นี้อย่าลืมครับ Subscribe ให้รายการผมด้วยไป